ครับก็ขอสวัสดี นิสิตที่รักทุกรูปทุกคนนะครับ พบกับพระอาจารย์นะครับในวันนี้รายวิชาภาษาต่างประเทศในภาษาไทย ใน อี พี นี้ซึ่งก็จะพูดด้วยเรื่องของ ภาษาบาลีและก็ภาษาสันสกฤตในภาษาไทยนะครับ ซึ่งได้ ใน อี พี ก่อนๆก็จะได้พูดถึงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงภาษาแล้วก็สาเหตุในการเปลี่ยนแปลงนะครับ แล้วก็เชื่อมโยงมาถึงเรื่องของภาษาบาลีแล้วก็สันสกฤตในภาษาไทยซึ่ง เป็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดจากการยืมคำภาษาต่างประเทศเข้ามาใช้ ซึ่งบาลีและสันสกฤตเนี่ยเป็นภาษาหนึ่งนะครับที่มีอิทธิพล ค่อนข้างมากหรือจะเรียกได้ว่ามากที่สุดในภาษาไทยก็ได้นะครับเพราะว่าเท่าที่มีใช้อยู่ในปัจจุบันเนี่ยอาจจะเรียกว่าเกือบครึ่งต่อครึ่งนะครับ ที่เป็นภาษาอื่นแล้วก็เป็นภาษาไทยแท้ดั้งเดิม กับภาษาบาลีและสันสกฤตนะครับ ทำไมถึง ต้องใช้ทั้งสองคำคือคำว่าบาลีและสันสกฤต คำนี้เป็นอันเดียวกันหรือเปล่าหรือภาษานี้เป็นภาษาเดียวกันหรือเปล่านี่อันนี้เดี๋ยวก็จะได้ขยายความอธิบายให้เห็นภาพต่อไปนะครับถึงความเชื่อมโยงแล้วก็เกี่ยวข้องกัน ซึ่งบาลีสันสกฤตเนี่ยนะครับเอาตัวอย่างง่ายๆว่าสำคัญขนาดไหนอย่างตัวอย่าง ชื่อของเราเนี่ยนะครับถ้าใครสังเกตเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นชื่อเราก็ตามชื่อพ่อชื่อแม่ก็ก็ดีนะครับ ก็จะสังเกตว่า ล้วนแล้วแต่ตั้งเป็นภาษาบาลีและสันสกฤตแทบทั้งสิ้นเลยนะครับเอาว่าร้อยละเก้าสิบแล้วกัน สำหรับชื่อจริงนะครับไม่ไม่นับรวมชื่อเล่น อีกนะครับ แล้วก็ชื่อสถานที่ต่างๆด้วยแหละนะครับมีความ เกี่ยวข้องกับภาษาบาลีและสันสกฤตแทบทั้งสิ้นเลย ก่อนอื่นนะครับเรามาดูประวัติก่อนนะประวัติโดยคร่าวๆก่อนว่าบาลีสันสกฤตเป็นภาษาที่มาจาก มีที่มาที่ไปอย่างไรถึงได้เข้ามาอยู่ในภาษาไทย แล้วทำไมถึงมีบทบาทมีอิทธิพลค่อนข้างมากในภาษาไทยอย่างนี้นะครับ ภาษาบาลีสันสกฤตเนี่ยนะครับเป็นภาษาตระกูล อินโดยุโรปอ่าจำได้ไหมครับอินโดยุโรปหรือ Indo-European นะครับ จำคุ้นเคยคำนี้หรือเปล่าในใน อี พี แรกพูดถึงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงภาษาพูดถึงเรื่องการแบ่งตระกูลภาษาใช่ไหมครับก็จะได้ยินคำว่าตระกูลต่างๆอินโดยุโรเปียนถือว่าเป็น ตระกูลภาษาตระกูลหนึ่งนะครับที่มีการแบ่งแบ่งออกมานะครับ ภาษาบาลีสันสกฤตก็อยู่ในตระกูลที่ว่านี้คือภาษาที่มีวิภัตติปัจจัยนะครับก็คือเป็นภาษาที่มีรูปวิภัตติปัจจัยค่อนข้างชัดเจน ตายตัวนะครับ เขาแบ่งตระกูลภาษาอารยันนะภาษาอารยันก็คือภาษาอินเดียโบราณนะครับในยุคนู้นแหละเอาว่ายุคก่อน ที่จะมีพุทธศาสนาก่อนที่จะมีพุทธเจ้าด้วยซ้ำนะเรียกว่า อินเดียหรือว่าอารยันนะครับคือยุคอารยันนะตระกูลภาษาอารยันนะครับในอินเดีย คือภาษาสมัยเก่า อันนี้หนึ่งนะครับภาษาสมัยกลางแล้วก็ภาษาสมัยใหม่นะครับ ซึ่ง ก็จะมีการทำเป็นแผนผังโครงร่างภาษานะครับก็คือภาษาสมัยเก่าเนี่ยก็จะเป็นภาษาพระเวทซึ่งเก่าแก่มากนะครับ ภาษาเนี้ยคาดคาดเดากันว่าเป็นภาษาที่มีมาไม่ต่ำกว่า สี่ถึงห้าพัน ปี ตั้งแต่ยุคอินเดียโบราณเลยนะครับตั้งแต่ยุคพระเวทที่ว่าเนี่ยนะครับคือภาษาพระเวทก็คือภาษาที่ ใช้กับพระผู้เป็นเจ้านั่นแหละนะครับแล้วก็ต่อมาก็มาใช้กันในทั่วไปนะครับ ซึ่งภาษาพระเวทเนี่ยก็จำแนกออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆก็คือภาษาปรากฤต แล้วก็ภาษาสันสกฤตนะครับ ปรากฤตกับสันสกฤตเป็น เป็นคนละกลุ่มกันนะครับแยกออกมาจากภาษาพระเวทอีกที นี้ จากปรากฤตนะครับฝั่งซ้ายมือนี้นะครับก็จะ ย่อยลงมาอีกเป็นภาษาอินเดียปัจจุบันคือภาษา ภาษาฮินดีนั่นแหละภาษาฮินดีก็คือภาษาอินเดียปัจจุบันที่ใช้กัน เป็นภาษาราชการหนึ่งของอินเดีย แล้วก็มีภาษาอังกฤษเป็นภาษาราชการอีกหนึ่งภาษาของอินเดียนะก็คือ หนึ่งประเทศสองภาษานั่นเองนะครับก็คือใช้เป็นภาษาราชการ สาเหตุก็คือถ้าใครศึกษาประวัติศาสตร์อินเดียก็จะเห็นว่าจะทราบนะครับว่า อินเดียเนี่ยเคยตกเป็นเมืองขึ้นของอังกฤษมากว่าสองร้อยปีนะครับในอดีตตั้งแต่สมัย อาณานิคมโบราณนะครับที่ ประเทศอังกฤษออกล่าอาณานิคมในแถบเอเชียเราเนี่ยนะครับก็จะ ปกครองทั้งอังกฤษแล้วก็ทั้งพม่าเป็นเวลานานหลายปีโดยเฉพาะอังกฤษสองร้อยกว่าปีนะครับก็ได้รับการ ปลดแอกหรือประกาศเอกราชเมื่อสมัยที่ท่านมหาตมะคันธีนะมหาตมะคันธีขออภัย ท่านมหาตมะคันธีได้ เป็นแกนนำในการเรียกร้องเอกราชจนสำเร็จนะครับประมาณปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กว่าๆนี่แหละนะครับ ประมาณ หกสิบเจ็ดสิบ ปีล่วงมาแล้ว นี่คือภาษา ไทม์ไลน์ของภาษาในประเทศอินเดียนะครับ ทีนี้พูดถึงภาษาสันสกฤตนะครับภาษาสันสกฤตอย่างที่ว่าเนี่ย สันสกฤตเนี่ยนะครับมีต้นกำเนิดมาจากภาษาในคัมภีร์พระเวทนั้นที่กล่าวมาแล้ว เป็นภาษาชั้นสูงแล้วก็ ศักดิ์สิทธิ์ เป็นภาษาเฉพาะของนักปราชญ์อันนี้ส่วนใหญ่สันสกฤตเนี่ย จะใช้ เป็นภาษาของนักปราชญ์คือนักกวีแล้วก็พวกพราหมณ์พวกพราหมณ์พวกนักบวชในศาสนาก็จะใช้ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคำสวดเป็นคำ อ้อนวอนต่อพระพระผู้เป็นเจ้าปรากฏในคัมภีร์โบราณต่างๆเยอะแยะมากมายส่วนใหญ่ก็จะใช้ ภาษาสันสกฤตนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นก็มีวิวัฒนาการมาค่อนข้างยาวนานนะครับโดยในในประวัติศาสตร์ภาษาสันสกฤตเนี่ยบอกว่า ปานินินะครับถือว่าเป็นพราหมณ์คนหนึ่งนะครับในสมัยโบราณมากนะครับ ได้แต่ง หนังสือเล่มหนึ่งขึ้น ซึ่งใช้เป็นลักษณะของหนังสือไวยากรณ์ก็ได้นะครับเป็นหนังสือไวยากรณ์สำหรับให้ ใช้ในการศึกษาเล่าเรียนของคนรุ่นต่อไปเพื่อที่สนใจหรือว่าที่ต้องการศึกษาเนี่ย ใช้ แต่งหนังสือขึ้นเล่มหนึ่งเป็นไวยากรณ์ชื่อว่า อัฏฐาททายีนะครับ ชื่อว่าอัฏฐาททายีเป็นไวยากรณ์ภาษาสันสกฤตเล่มแรกและนะครับเขาบอกว่า เป็นหนังสือไวยากรณ์เล่มแรกของโลกด้วยเห็นไหมฮะเป็นหนังสือไวยากรณ์เล่มแรกของโลกก็คือเป็นเป็นไวยากรณ์ที่เก่ามากเลยนะครับอายุ สามถึงสี่ พันปีนะถ้าจำไม่ผิดนะครับ สามถึงสี่ พันปีเล่มนี้นะ ก่อนพุทธศาสนาเยอะหลายพันปีนะครับ ได้มีการแต่งคัมภีร์ทางทางภาษาสันสกฤตขึ้นได้ว่าอัฏฐาททายีเป็นไวยากรณ์ครับไวยากรณ์ก็คือหนังสือถ้าเปรียบเทียบ ภาษาไทยก็คือหนังสือหลักภาษาไทยนี่แหละนะครับ ที่ บรรดาคนในในประเทศในสังคมนั้นจะต้องเรียนนะครับแต่ว่าใน สังคมอินเดียโบราณเนี่ยไม่ใช่ว่าทุกคนจะได้เรียนนะครับได้เรียนหนังสือนะ จะได้เรียนภาษานะครับต้องเป็นคนที่อยู่ในชนชั้นสูง ยกตัวอย่างเช่นเป็นกษัตริย์ เป็นพราหมณ์หรืออย่างน้อยก็ต้องเป็นแพทย์นะครับ กลุ่มพวกเป็นสูตรพวกใช้แรงงานหรือโดยเฉพาะพวกจันทานเนี่ย จะไม่ได้รับการศึกษาเลยนะครับคือเกิดเป็นวรรณะไหนก็คือระบบวรรณะนั่นเอง เกิดในวรรณะไหนก็จะต้องอยู่วรรณะนั้นตลอดจนจนตายอันนี้เชื่อมโยงให้เห็นถึงประวัติศาสตร์เรื่องของภาษาแล้วก็ประวัติศาสตร์นะครับเรื่องของชนชั้นวรรณะเกี่ยวข้องกันนะครับ แล้ว ลักษณะหนึ่งของภาษาสันสกฤตปัจจุบัน นักภาษาศาสตร์ จัดว่าเป็นภาษาที่ตายแล้วนะครับ เป็นภาษาที่ตายแล้วโอ้ฟังดูแล้ว น่ากลัวใช่ไหมครับเป็นภาษาภาษายังไงที่เรียกว่าภาษาที่ตายนะครับที่จริงไม่ได้มีอะไรมากนะครับ คำว่าภาษาที่ตายหรือว่า dead language เนี่ย นะเป็นคำเรียกเฉยๆนะครับโดยความหมายก็คือภาษาที่ ไม่ได้มีการใช้ในการติดต่อสื่อสารกันแล้วนะครับไม่มีการใช้บันทึกไม่มีการใช้เขียนแล้วนะครับเขาเรียกว่าภาษาที่ตายแต่ว่า ไม่ได้ไม่ได้พูดถึงว่าไม่ได้ไม่ได้มีการเอามาใช้มามาศึกษานะครับคือตายในแง่ที่ว่าไม่มีคนเอาไปใช้พูดใช้สื่อสาร แต่ในแง่ของวิชาการก็มีการเอาคัมภีร์พวกนี้มาเรียนรู้มาศึกษานะครับเพื่อให้เข้าใจ ที่มาของภาษาของ สันสกฤตที่ว่าเนี่ยนะครับ ในความหมายทางเชิงภาษาศาสตร์จึงเรียกว่าเป็นภาษาที่ตายแล้วนะครับ นี่บาลีนะครับบางคนอาจจะจำสับสนระหว่างบาลีสันสกฤต เหมือนหรือต่างกันอย่างไรนะครับเหมือนกันในแง่ที่ว่า มีที่มาจากภาษา พระเวทเหมือนกันนะครับมีมีที่มาจากภาษาพระเวทเหมือนกันแต่ว่าแตกแขนงออกเป็นสายหนึ่งเรียกว่าภาษาภาษาปรากฤตใช่ไหมครับแล้วก็ สายหนึ่งเรียกว่าภาษา สันสกฤตนะครับทีนี้ภาษาบาลีเนี่ย เป็นแขนงหนึ่งของภาษาปรากฤตนะครับคือเริ่มจากภาษาปรากฤต แล้วก็มาเป็นภาษามาคธีหรือภาษามคธนั่นเองนะครับ เป็นภาษามคธแล้วก็เป็นภาษาบาลี อันนี้ก็คือ ความเกี่ยวข้องเชื่อมโยงกันของภาษาอธิบายให้เห็นภาพนะครับว่าบาลีสันสกฤตเนี่ยเป็นคนละแขนงกันแต่ว่ามาจากภาษาเดียวกันคือภาษาพระเวทนะครับ บาลีเป็นส่วน พัฒนาการมาจากมคธ มคธก็พัฒนามาจากปรากฤตอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ภาษา มาคธีเนี่ยนะครับเป็นภาษาธรรมดาเห็นไหมฮะเป็นที่ใช้พูดกันในแคว้นมคธ และพระพุทธเจ้าใช้เป็นภาษาประกาศพุทธศาสนา พระพุทธเจ้าเลือกที่จะใช้ภาษา มาคธีหรือภาษาปรากฤตนี่นะครับ ในการเผยแพร่คำสั่งสอนเพราะถือว่าเป็นภาษาที่ ประชาชนคนทั่วไปใช้กันคือเอาง่ายๆว่าเป็นภาษาภาษา ประชาชนนั่นเองนะครับใช้สื่อสารพูดกันทั่วไป แต่ภาษาสันสกฤตเนี่ยเป็นภาษาชั้นสูงมากเป็นภาษาในพระเวทอย่างเดียวนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกพราหมณ์ใช้ แล้วก็ ภาษาบาลีเนี่ยนะครับเป็นภาษาที่ตกแต่งมีความสละสลวยนะครับว่านะครับเป็นภาษาที่พระอรรถกถาจารย์ใช้เรียบเรียงในพระไตรปิฎกก็จะสังเกตว่า ใน คัมภีร์พุทธศาสนาโดยเฉพาะพระไตรปิฎกเนี่ยนะครับก็จะใช้ ภาษาบาลีทั้งหมดเลยนะครับในการบันทึกจารึก เรื่องราวต่างๆในทางพุทธศาสนาไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมคำสั่งสอน แล้วก็เป็น ประวัติศาสตร์ต่างๆนะครับโดยแบ่งออกเป็นที่เราเรียนรู้กันใช่ไหมครับเป็น พระสูตรใช่ไหมฮะว่าด้วยเรื่องของ เรื่องของตำนานนิทานพุทธประวัติพุทธสาวกต่างๆก็อยู่ในพระสูตร พระวินัยพูดเรื่องของข้อ เรียกว่าข้อ จะว่าเป็นข้อกฎหมายข้อบังคับก็ได้นะครับให้พุทธศาสนิกชนต้องปฏิบัติตามนี้เรียกว่าเป็นวินัยโดยเฉพาะพระภิกษุสงฆ์นะครับ แล้วก็ พระอภิธรรมอันนี้เป็นคำสอนล้วนนะครับเพื่อ เรียกว่าเป็นคำสั่งก็ได้นะครับแต่ว่าไม่ไม่ใช่ข้อห้ามนะครับให้ให้ปฏิบัติตามนี้จะได้เกิด มรรคเกิดผลจะได้เข้าถึงมรรคผลนิพพานจะได้อะไรก็ว่ากันไปตามความเชื่อนะครับ นี้มาดูสาเหตุที่ภาษาบาลีและสันสกฤตได้เข้ามาในภาษาไทยนะครับ เมื่อเมื่อครูพูดถึงประวัติความเป็นมาโดยคร่าวๆ อธิบายให้เห็นภาพความแตกต่างระหว่าง บาลีและสันสกฤตว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรนะครับต่อมามาดู สาเหตุที่ภาษาบาลีและสันสกฤตได้เข้ามา ปะปนในภาษาไทยนะครับ ว่ามีมีช่องทางในการเข้ามาปะปนอย่างไรบ้างนะครับ อ่านะครับมีอยู่สามช่องทางเห็นไหมครับ หนึ่งด้านศาสนา สองวรรณคดีสามรัฐศาสตร์ ก็จะเชื่อมโยงไปกับหัวข้อที่แล้วนะที่พูดถึงสาเหตุที่ ภาษาต่างประเทศเข้ามาปะปนในภาษาไทย หลายๆด้านหลายๆอย่างวัฒนธรรมประเพณีศาสนาการเมืองอพยพถิ่นฐานเครือญาตินะครับแต่ว่า เฉพาะภาษาบาลีสันสกฤตมามาเข้ามาในลักษณะ สามรูปแบบนี้สามช่องทางนี้ก็คือหนึ่งศาสนานะครับ มาทางศาสนาไหนบ้างเบื้องต้นมาจากพราหมณ์ก่อนใช่ไหมฮะมาจากพราหมณ์ก่อน แล้วก็มาพุทธศาสนาใช่ไหมครับ อันนี้คือ ที่มาของศาสนาที่เข้ามาในภาษาไทยนะครับ วรรณคดีนะครับวรรณคดี ก็มีหลายเรื่องนะครับเช่นรามายณะหรือมหาภารตะหรือแม้กระทั่งพระไตรปิฎก เขาจัดพระไตรปิฎกเป็นวรรณคดีอย่างหนึ่งนะครับเพราะว่า วรรณคดีก็คือ เอกสารหนังสือที่แต่งแล้วก็ได้รับการยกย่องว่าแต่งดีเขียนดีจึงเรียกว่าวรรณคดีใช่ไหมครับตามความรู้เรื่องของ วรรณคดีและวรรณกรรมนะในอีกรายวิชาหนึ่งนะครับ รามายณะเนี่ยคนอาจจะถ้าเป็นชื่อภาษา สันสกฤตอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ถ้าบอกว่าเป็นเรื่องของพระลักษณ์พระรามอย่างเงี้ยนะก็จะรู้จักดีใช่ไหมครับหรือรามเกียรติ์นั่นแหละอันเดียวกันนะครับ วรรณคดีภาคกลางเราเรียกว่ารามเกียรติ์ ใช่ไหมครับพูดถึงสงครามระหว่าง การสู้รบระหว่างพระรามและก็ทศกัณฐ์เพื่อชิงนางสีดา ซึ่งเป็นพระมเหสีเอกใช่ไหมครับ แล้วก็มีตัวละครอื่นเยอะแยะมากมายร่วมในเหตุการณ์สำคัญสำคัญนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องพระรามเกียรติ์ประเทศลาวเรียกชื่อ ว่าพระลักษณ์พระราม นะครับอันเดียวกันนะอันเดียวกันนะครับ ส่วนมหาภารตะอาจจะมีพูดถึงน้อยในวรรณคดีไทยนะครับอาจจะไม่มากเหมือน รามายณะหรือรามเกียรติ์นะครับ แล้วก็ด้านรัฐศาสตร์อันนี้อาจจะจัดเป็นด้านศาสนาก็ได้แต่ว่าในนี้จัดเป็นด้านรัฐศาสตร์ก็คือ พราหมณ์ปุโรหิตก็คือพราหมณ์ปุโรหิตก็เป็น ที่ปรึกษาของพระเจ้าแผ่นดินใช่ไหมครับในการประกอบพิธีกรรมต่างๆเด่นชัดที่สุดในช่วงสมัย อยุธยาตั้งแต่ตอนต้นใช่ไหมครับเมื่อ สมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งหรือพระเจ้าอู่ทองเนี่ยทรง ตั้งกรุงศรีอยุธยาหรืออโยธยาศรีรามเทพนครเนี่ยนะครับเป็นราชธานี นะครับราชธานีอีกเมืองหนึ่งควบคู่กับสุโขทัยซึ่ง ค่อนข้าง เรียกว่า อ่อนหวยโรยแรงหรือว่าค่อนข้างที่จะเสื่อมโทรมลงค่อนข้างมากแล้วนะครับ ในยุคปลายๆสุโขทัยก็มีการตั้ง อยุธยาขึ้นมาโดยพระเจ้าอู่ทองนะครับหรือคือสมเด็จพระรามาธิบดีที่หนึ่งนะครับที่บริเวณจังหวัดอยุธยาปัจจุบันเนี่ยนะครับเมื่อตั้งขึ้นมาแล้วนะครับก็นำเอาคติเรื่องความเชื่อของพราหมณ์เข้ามาหรือพราหมณ์ฮินดูนั่นแหละก็คือมาจากอินเดียนะครับ ระบบการเมืองการปกครองแบบสมบูรณาสิทธิราชย์หรือว่าเรียกว่า สมมติเทพก็ได้ก็คือเปรียบพระเจ้าแผ่นดินเหมือน เปรียบพระเจ้าแผ่นดินเหมือนเทพนะครับเหมือนเทวดา จุติลงมาซึ่งเขาก็เรียกว่าอาจจะเรียกว่า พระนารายณ์อวตารลงมาก็ได้บางคตินะ บางคติก็บอกว่าพระพระเจ้าแผ่นดินเนี่ยเป็นอวตารหนึ่งของพระนารายณ์นะครับ ลงมาเพื่อปกครองบ้านเมืองสร้างความสงบสุขร่มเย็นให้กับประชาชนอะไรประมาณนี้นะครับก็ก็เป็นแนวคิดเดียวกับเรื่องของสมมติเทพตั้งแต่สมัยอยุธยา อยุธยาก็รับไม่ได้รับจากอินเดียโดยตรงนะครับอยุธยารับมาจาก ราชสำนักของของกัมพูชาหรือเขมรโบราณอีกทีหนึ่งนะครับ เขมรโบราณก็มีความรุ่งเรืองมาตั้งแต่สมัยพระเจ้า โบราณ สมัยขอมโบราณนะครับ สมัย โบราณประมาณพันกว่ากว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ เยอะแยะมากมายที่มีพูดถึงเรื่องของเขมรโบราณนะประวัติศาสตร์ลองไปศึกษาดูใช่ไหมครับ นี่ก็รับเอาคติความความเชื่อเรื่องของสมุติเทพเข้ามานะครับมาใช้แล้ว ในช่วงต้นของการตั้งเมืองนะครับก็จะมีพิธีหนึ่งที่เราเรียกว่า พิธีดื่มน้ำพิพัฒน์สัตยานะครับก็คือการสาบานนั่นเองก็คือดื่มน้ำสาบานของข้าราชบริพารว่า จะจงรักภักดีต่อ พระเจ้าฟ้ามหากษัตริย์หรือพระเจ้าแผ่นดินนะครับหากหาก ประพฤติผิดหรือคดโกงหรือทรยศก็จะต้องมีอันเป็นไปก็จะมีคำกล่าวเป็นโองการใช่ไหมครับ โองการที่เรียกว่าหรือที่เขาแต่งเป็นโองการเรียกว่าลิลิตโองการแช่งน้ำนั่นแหละนะส่วนใหญ่ในภาษาภาษาที่ใช้ในลิลิตโองการแช่งน้ำเนี่ยก็จะมีทั้งก็จะมีภาษาบาลีสันสกฤตอยู่เยอะแยะมากมายเลยนะครับแทบจะไม่มีภาษาไทยเลยนะไปดูนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่า สาเหตุที่ภาษาเข้ามานะครับด้านนี้ด้วยนะเรียกว่ารัฐศาสตร์ คือเป็นกุศโลบายในการปกครองของพระเจ้าแผ่นดิน ใช้พราหมณ์เนี่ยเป็นเจ้าพิธีในการ เป็นสื่อนะในกับกับประชาชนนะครับ <coughs> ต่อมาครับระบบเสียงสันสกฤตระบบเสียงก็จะมี ระบบเสียงบาลีและสันสกฤตนะครับมีสระสระในสันสกฤตก็จะมีรัสสะทีฆะ เช่นอะเป็นรัสสะ ก็เขาเรียกว่าสระเป็นคู่ๆนะครับอาอาอีอีอูอูเนี่ยนะอะรัสสะก็คือเสียงสั้น ทีฆะเสียงยาวฐานที่เกิดก็คือฐานเดียวกันก็คือลำคอนะครับอีอีเพดานอูอูริมฝีปากนะครับแล้วก็มีสระผสมเช่น สระเอก็คือสระอะบวกสระอิเป็นสระเอสระโอก็คือสระ อะบวกอุนะครับนี่ก็เป็นความรู้พื้นฐานเรื่องของ ไวยากรณ์ทางด้านภาษานะครับ ต่อมาดูเรื่องของหน่วยเสียงสระบาลีและสันสกฤตนะครับหน่วยเสียง ในบาลีสันสกฤตมีสิบสามหน่วยนะสระเดียวเช่นลึรือลึรือนะครับ สระผสมไอเอานะครับไอมาจากอะบวกเอเอามาจากอะโอนะครับนี่คือสระในสันสกฤต หน่วยเสียงบาลีพยัญชนะนะครับก็มีพยัญชนะวรรคทั้งห้าวรรค กาขาข้างง่าจะจะชยะที่เรา นะน่าจะเคยผ่านหูผ่านตามาแล้วแล้วก็มีเศษวรรคนะครับที่มีอยู่ในห้าวรรคก็คือยะระระวสาระอังอันนี้ก็เป็น ของรู้พื้นฐานเรามาดูคำยืมนะครับในภาษาบาลีไปเร็วๆหน่อยนะครับ คำทับศัพท์ อันที่หนึ่งการเปลี่ยนแปลงเสียงและความหมายการกลายความหมายแล้วก็การกลายเสียงเพื่อให้ได้เพื่อให้กลายความหมาย ทับศัพท์ ก็คือการคงรูปเหมือนเดิมเช่นโทโสโมโหเมตตาวุโสพานกุมาร หรือคงความหมายเดิมใช้ทั้งสองรูปเช่นนะครับ ภาษาสันสกฤตใช้คำว่าพฤกษะ บาลีใช้คำว่ารุกขะนะครับไทยใช้ทั้งสองอย่างเลยนะครับก็คือรุกขะแล้วก็พฤกษ์ด้วยความหมายก็คือต้นไม้นั่นแหละนะแล้วแต่บริบทการใช้งานแล้วแต่เลือกใช้นะครับ มฤตยูนะครับภาษาสันสกฤตบาลีใช้มัจจุนะแปลว่ามัจจุราชเนี่ยนะครับไทยก็ใช้ทั้งสองเหล่านี้เป็นต้นนะ หนึ่งจุดสาม ครับเลือกใช้คำภาษาใดภาษาหนึ่งที่ออกเสียงสะดวกไพเราะกว่านะครับ ก็คือ เช่นสันสกฤตคำว่าศิลปะนะครับภาษาบาลีใช้คำว่าสิปะ ภาษาไทยใช้ศิลปะก็คือใช้ตามแบบสันสกฤตนะครับแปลว่าฝีมือ รักษา นะครับ สันสกฤตนะครับบาลีใช้รักขะอันนี้เรียกภาษาไทยเรียกใช้คำ รักษานะครับ ก็คือใช้ตามภาษาสันสกฤตเพราะมันออกเสียงง่ายใช่ไหมครับ จะเป็นต้นนะ หรือบางทีใช้ทั้งสองนะครับใช้ทั้งสองแต่ในความหมายต่างกันเลยก็มีเช่น ความหมายแปลว่าการเล่นสนุกเนี่ยนะครับสันสกฤตใช้คำว่ากรีธาใช่ไหมครับบาลีใช้คำว่ากีฬา แต่ถ้าในความหมายโดยเชิงลึกเนี่ย กรีธาเนี่ยแปลว่ากีฬาประเภทคู่ใช่ไหมครับเป็นเป็นกีฬาประเภทคู่หรือลานที่มีกฎ ส่วนกีฬาหมายถึงการแข่งขันโดยทั่วไปนะครับอันนี้คือ คำที่คล้ายกันแต่ว่าใช้ในความหมายที่แตกต่างกันพอสมควรอยู่นะครับ ต่อมาครับ รับมาใช้โดยการเปลี่ยนแปลงและความหมายเมื่อรับภาษามาไม่ได้ทับศัพท์นะครับแต่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงบ้างเช่น เปลี่ยนแปลงสระเพื่อให้ออกเสียงสะดวกนะครับ เช่นเปลี่ยนอีเปลี่ยนอะ เป็นอีหรือเป็นอีเช่นวรุณะ เป็นพิรุณหรือพิรุณะหรือพิรุณวชิระเป็นวิเชียรใช่ไหมครับ เปลี่ยนอะ เปลี่ยนอะเป็นเอะหรือเป็นอูเช่นปัญจะนะครับเป็นเบญจะหรือวชระเป็นเพชรนะครับเป็นต้นนี่คือเอามาแล้วมาเปลี่ยนแปลงบ้างนิดหน่อยนะครับ ต่อมาเปลี่ยนแปลงเสียงนะไหมฮะ สองจุดสองจุดหนึ่งก่อนเสียงโดยการตัดพยางค์เช่นตัดพยางค์หน้า อนุตนะครับหรือจากคำว่าอนุตเป็นนุตคำว่าอุโบสถเป็นโบสถ์เหล่านี้เป็นต้นตัดพยางค์กลางเช่น ชนวพรรษาเป็นชันษาตัดพยางค์หลังเช่นอาชาในเป็นอาชานะครับ เปลี่ยนแปลงเสียงพยัญชนะที่มีฐานใกล้กันเช่นต่อเต่าดอเด็กจากตาราในภาษาบาลีนะครับเป็นดาราใช่ไหมฮะ ดิถีติถีเป็นดิถีแล้วก็คำอื่นๆตามนี้นะครับ การเปลี่ยนแปลงโดยการลงอาคมเช่นคำว่ายาจก ก็ ลงอาคมก็คือเติมคำด้านหน้านั่นแหละครับก็คือคำว่าเอากระเข้ามาเป็นกายาจกหรือคำว่ามายานะครับก็เติม รอเรือเข้ามากลางคำเรียกว่าลงอาคมนะครับเป็นมารยาเป็นต้นนะครับ การเปลี่ยนเสียงวรรณยุกต์เช่น สเนหะสเนสเนหะเป็นเสน่ห์นะครับโดยเติมวรรณยุกต์เข้าไป วิเทหะเป็นวิเทหรือสมยะเป็นสมัยนะครับ การกลายความหมายความหมายแคบเข้าบาลีและสันสกฤตนะครับพายุนะใช้คำเดียวกัน ความหมายเดิมแปลว่าลมทั่วไปแต่มาใช้ หมายถึงลมพัดแรงนะครับเป็นคือเป็นพายุนั่นเอง บาป แปลว่าชั่วลามก แต่เอามาใช้ในความหมายคล้ายๆกันนะครับก็คือผลของความชั่วนะครับ ความหมายกว้างออกนะครับบาลีสันสกฤต คืออัคคินะใช้คำเดียวกันความหมายเดิมแปลว่าไฟนะครับในภาษาเดิมนะแต่พอมาใช้คำใหม่ก็คือ แปลว่าไฟแล้วแปลว่าหินชนิดหนึ่งด้วยกมลนะครับแปลว่าดอกบัวอันเดิม มาใช้ไทยเอามาใช้เป็นดอกบัวก็ได้หรือแปลว่าจิตใจก็ได้กัมมระคำนี้นะครับ ความหมายย้ายที่ เช่นบาลีสันสกฤตใช้คำว่าสวาทนะครับ แปลว่าชิมรสอร่อยหวานไทยมาใช้เป็นความรักความยินดี บัญชรแปลว่ากรงนกนะในภาษาเดิมนะครับ พอมาใช้แปลว่าหน้าต่างใช่ไหมนี่คือความหมายย้ายที่นะครับไม่เหมือนเดิม การกายเสียงเพื่อกายความหมายเช่น ตัวอย่างว่าวระ แปลว่าประเสริฐนะครับไทยแปลงเสียงเป็นพรหรือพระเนี่ยนะคือพอพานลอลิงอ่านว่าพรเนี่ยนะครับหมายถึงรางวัลที่จะขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และแปลงเสียงเป็นพระก็มีนะครับ คำว่าบริหารปริหาระเนี่ยนะครับแปลว่าการนำออกไปการดูแลรักษากล่าวแก้ความบกพร่อง ไทยก็มาใช้ในคำว่าการบริหารที่เห็นบริหารร่างกายบริหารแผ่นดินบริหารงานเหล่านี้เป็นต้นนะครับ อัพอันนี้ก็คือเรื่องของ เอ่อ ภาษาบาลีและสันสกฤตที่ใช้ในภาษาไทยนะครับก็ถือว่า พูดมาด้วยระยะเวลาที่เหมาะสมด้วยเนื้อหานะครับก็ ก็คิดว่าจะมีประโยชน์แก่ผู้แก่นิสิตที่รับฟังนะครับสำหรับ อี พี นี้เนื้อหาก็คงจะประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอยุติการ บรรยายไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพบกันใน อี พี ต่อไป สวัสดีครับ